สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Around Thailand ค่ะ และวันนี้นะคะต้าขอหลบลมร้อนจากกรุงเทพค่ะ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดน้ำแห่งนี้ค่ะ ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ ซึ่งเป็นตลาดน้ำที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ และที่นี่นะคะก็มีอาหารที่อร่อย แล้วก็มีสินค้าให้เลือกช็อปมากมายเลยค่ะ
And all of these moments just might find their way into my dreams tonight. But I know that they'll be gone when the morning light sings or brings new things. But tomorrow night
และนอกจาก ตลาดน้ำแห่งนี้แล้วนะคะ ที่อัมพวายังมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวชุมชนอัมพวาค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ เป็นโครงการในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา นำที่ดินที่ได้จากการน้อมเกล้าถวาย มาดำเนินการพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนอัมพวา โดยคำนึงถึงความเหมาะสม และสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวอัมพวา ปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชนที่ดีที่สุดค่ะ ใครที่แวะเวียนผ่านมายังตลาดน้ำอัมพวา โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมจะได้ทั้งความรู้และความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ
และนอกจากความสวยงามของที่นี่นะคะ ที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ ยังมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ และกิจกรรมแรกนะคะต้าจะพาคุณผู้ชมไปดูการเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ซึ่งจะหวานขนาดไหนตามต้าไปชมกันเลยค่ะ
มะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของชาวอัมพวา เรียกได้ว่าเป็นพืชที่อยู่คู่กับชาวอัมพวามาตั้งแต่อดีต และนอกเหนือจากการจำหน่ายมะพร้าวน้ำหอมที่ขึ้นชื่อแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีการแปรรูปน้ำตาลมะพร้าว โดยการทำน้ำตาลมะพร้าวนั้น มีขั้นตอนการทำที่เป็นเอกลักษณ์มากค่ะ คุณผู้ชมสามารถแวะมาชมการสาธิตการผลิตน้ำตาลมะพร้าวได้ในทุกวันเสาร์และอาทิตย์ค่ะสำหรับตอนนี้ต้าขอตัวไปเป็นลูกมือช่วยพี่ๆเขาทำน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะคะ แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปมากสักเท่าไหร่ แต่วิถีชีวิตของชุมชนอัมพวาก็ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ ผ่านการค้าขายทางน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ ดังเช่นการจัดแสดงห้องนิทรรศการชุมชนแห่งนี้ ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของวัฒนธรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิม เห็นได้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งการทำหมวกไหหนำโล้ยหรือกะโล่ หมวกแบบจีนโบราณที่หาชมได้ยาก ซึ่งปัจจุบันมีเพียงป้าบุปผาอั้นจินดา ผู้สืบทอดคนสุดท้าย ที่ยังคงสืบสานการทำหมวกไหหนำโล้ย ไม่ให้จางหายไปตามกาลเวลาค่ะ นอกจากนั้น ห้องนิทรรศการชุมชนก็ยังมีการสาธิตงานจักสานทางมะพร้าว ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นของอำเภออัมพวา มาประดิษฐ์สร้างสรรค์จนกลายเป็นของใช้ และของเล่นหลากหลายชนิด สวยงามมากๆเลยค่ะ เดินถัดมาอีกหน่อย เราจะได้สัมผัสกับรอยยิ้ม และจินตนาการของเด็กๆ ที่พากันมาอวดฝีมือสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ส่วนใครที่ชื่นชอบในทำนองเพลงสุนทราภรณ์ก็พลาดไม่ได้กับพิพิธภัณฑ์บ้านครูเอื้อ สถานที่รวบรวมผลงาน และชีวประวัติของครูเอื้อสุนทรสนาน บรมครูดนตรีสังคีตสัมพันธ์ ผู้ผสมผสานดนตรีสุนทราภรณ์ในปัจจุบัน แล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจในเพลงสุนทราภรณ์มากขึ้นค่ะ
และถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ทำกิจกรรมจนเหนื่อยแล้ว ที่นี่เขาก็มีร้านอาหารบรรยากาศดีๆบริการค่ะ ซึ่งได้มีการจำลองบรรยากาศจากชานชาลารถไฟมาไว้ที่ร้านแห่งนี้ค่ะ นั่นก็คือร้านชานชาลาค่ะ นอกจากคุณผู้ชมจะสามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มจากภายในร้านได้แล้ว ที่นี่เขาก็ยังมีเรือขายสินค้าที่คุณผู้ชมสามารถสั่งอาหารจากภายในเรือ เข้ามาทานในร้านแห่งนี้ได้ค่ะ และสิ่งสำคัญที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือต้องสั่งน้ำม่วงชื่นนี้ค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมของอัญชันตะไคร้มะนาว และเป็นสูตรพระราชทานขององค์สมเด็จพระเทพค่ะ ต้องลองสั่งมาชิมดูนะคะ
หลบร้อนจากบรรยากาศอันแสนวุ่นวายในเมืองหลวง ห่างจากกรุงเทพเพียงไม่กี่กิโล แล้วคุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับวิถีชุมชนตลาดน้ำที่เรียบง่าย ที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้จนถึงปัจจุบัน Around Thailand ขอฝากตลาดน้ำอัมพวา และโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ในช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวของคุณผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ต้าและ Around Thailand ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีอัมพวา สวัสดีค่ะ